คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว รีวิวตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป แบบฟรีเครื่องปรับอากาศ รุ่นขายดี ฟังก์ชันครบ มาตรฐานเกรด A แบบไม่มีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับมาตามคำเรียกร้องนะครับ คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูตู้ซึ่งมียอดขายสูงสุด ของตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ เก้า นี้นะครับ มียอดขายมากกว่า สามสิบ ใบของตู้ออฟฟิศนะครับ มาดูกันว่าทำไมตู้รุ่นนี้ถึงขายดีและได้รับความนิยมครับ รายละเอียดของตัวตู้มาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร โครงสร้างครับมีฟังก์ชันทั้งเหล็กมอกและเหล็กซิงค์ครับ สามารถเลือกได้ครับ แต่ตู้ใบนี้เป็นเหล็กมอกครับ รายละเอียดครับ ตัวตู้ครับ จะเป็นโครงสร้างใบนี้นะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กมอกถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้างคือ ที โอ เอ Krypton อย่างที่ในภาพคือสีน้ำเงินครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้าน ตัวตู้ครับ ด้านหน้าที่เป็นด้านกว้าง หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยล แล้วก็จะมีหูช้างและ Stop Door กันกระแทกประตูให้ครับ นี่คือประตูนะครับ ส่วนหน้าต่างครับ หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร เป็นของ Hoffen ยู พี วี ซี เกรด A พร้อมมุ้งลวดและกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานครับ ตัวตู้ครับ ผนังและหลังคาครับ เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ไอ โซ Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นคือแผ่นเหล็กด้านใน แผ่นเหล็กด้านนอก เคลือบสี ลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่น แล้วก็เคลือบซิงค์อีกที แล้วก็เคลือบสีขาวอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวฉนวนด้านในครับ จะเป็นโฟมขาวโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ ซึ่งสามารถใช้งานภาคสนามได้ทันที เวลาเปิดแอร์เขาจะเก็บความเย็นได้ drop อุณหภูมิภายนอกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และกันเสียงภายนอกเข้าได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตู้ใบนี้จะเป็นฉนวนเกรด A วัสดุทุกอย่างเป็นเกรด A ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นทั้งหมดครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับที่เป็นด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ก็จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ น้ำ slope ทิ้งลงด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ และจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบให้ หนึ่ง ชุดทั้งภายในและภายนอก แล้วก็ด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ก็จะเป็นตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ใหม่มอกเบอร์ห้า อันนี้ประกันศูนย์เลยนะครับ เสร็จแล้วจะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้เราต่อ test ไฟอยู่ ก็คือทางลูกค้าสามารถจ้ำไฟเข้าตรงนี้แล้วไฟในตู้ทั้งระบบแอร์ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทันที ตำแหน่ง power plug แบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground ครับ นี่คือภายนอกของตัวตู้ สามคูณหก เมตร ใบนี้ที่โปรโมชั่น ตอนนี้จัดรายการณวันที่ เก้า มกราคมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีแอร์นะครับ ตัวนี้ค่าขนส่งจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ด้านภายในผมขออนุญาตปิดประตูเพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามารบกวนครับ เข้ามาที่ภายในครับ ตำแหน่งทางเข้าประตูมาจะมีสวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic รีโมทเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวของ Panasonic ด้านนี้อีกหนึ่งชุด สวิตช์ครับจะควบคุมพัดลมดูดอากาศหนึ่งชุดแล้วระบบไฟหนึ่งชุดครับ หลอดไฟครับเป็น แอล อี ดี ของ Philips จำนวนสองหลอดครับ และนี่พัดลมดูดอากาศภายในครับเป็นฝาครอบนะครับ ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ด้านล่างไล่ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวของ Panasonic ตรงนี้หนึ่งชุด ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้า หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับของ Hoffen พร้อมมุ้งลวดให้หนึ่งชุดครับ สลับตำแหน่งได้หรือจะเพิ่มหน้าต่างหนึ่งชุดได้ โครงสร้างครับเป็นพื้นถักเหล็กมอกเสร็จแล้วจะถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี หนา สิบหก มิล พร้อมปูทับหน้าด้วยกระเบื้องยางลายไม้ พร้อมคิ้วบัวรอบตู้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือตำแหน่งภายในของตัวตู้ทั้งหมดครับ ก็มีสรุปนะครับฉนวนกันความร้อนมีทั้งผนังและหลังคาเป็นเกรด A หลอดไฟ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ เป็นปลั๊กคู่กาว เครื่องปรับอากาศนะครับ พัดลมดูดอากาศมีให้ครบหมดแล้ว ตู้รับประกันให้โครงสร้าง ห้า ปี ตัวตู้รับประกันการรั่วซึมให้ หนึ่ง ปี กรุงเทพและปริมณฑล service ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตัวตู้ใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้ประกอบใหม่โปรโมชั่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีแอร์ วัสดุทุกอย่างเกรด A สวัสดีครับ ขอบคุณครับ